อาหารที่จะช่วยทำให้คุณลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจก่อนว่า หลายๆคนนะคะที่ลดน้ำหนักมาแล้วนะคะ หรือว่าที่อยู่ในช่วงกระบวนการของการลดน้ำหนัก หรือว่าบางคนลดน้ำหนักมาแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เดี๋ยวเราลองมารีเช็คกันก่อนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะยังเลือกประเภทของอาหารไม่เป็น อาจจะกินอาหารประเภทที่มีแคลอรี่สูงนะคะ มันก็เลยไม่สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้นะคะ อย่างที่สอง บางครั้งประเภทอาหารที่เรากินเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถทำให้เราอิ่มท้องได้นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรากินอาหารที่มันไม่สามารถทำให้เราอิ่มท้องหรือว่าอยู่ท้องได้นานเนี่ย มันก็จะทำให้เราหิวบ่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราหิวบ่อยๆ แล้วเรากินบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้รับแคลอรี่ที่เกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ ข้อต่อมานะคะ ก็หลายๆคนนะชอบกินจุกจิก ก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่สองนะคะ พอเวลาที่เรากินอาหารที่มันไม่สามารถทำให้เราอยู่ท้องได้นานเนี่ย เราก็จะหิวบ่อยๆ เราก็จะกินจุกจิกนะคะ ทีนี้พอเรากินจุกจิกเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้รับแคลอรี่ที่เกิน แล้วก็ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ที่อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันมีอาหารอะไรบ้างที่มันสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วนะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวตาลจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ละกันนะคะ อย่างหมวดหมู่แรกก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็คืออาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาลนะคะ เผือกมันพวกนี้เรียกว่าเป็นในหมวดหมู่ของคาร์โบไฮเดรต ซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่มันสามารถทำให้เรากินแล้วสามารถทำให้เราอยู่ท้องเนี่ย ก็อาจจะเลือกกินเป็นพวก ข้าวนะคะ ที่มันเป็นพวกข้าวกล้อง ข้าวที่ไม่ขัดสี เวลาที่เรากินพวกข้าวกล้อง หรือว่าพวกที่ข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ย เวลาที่เรากินเข้าไปนะคะ น้ำตาลมันจะค่อยๆเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำตาลเราค่อยๆเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ท้องได้นานนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินอาหารกินพวกข้าวที่มันเป็นข้าวขาวนะคะ ในเวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเป็นข้าวขาวปริมาณน้ำตาลนะคะ มันจะเยอะกว่า ทีนี้พอเรากินข้าวขาวเข้าไปปริมาณน้ำตาลมันเข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณที่เยอะๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเพื่อที่จะเก็บน้ำตาล พอมันเอาไปใช้เป็นพลังงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเหลือเก็บ มันจะเอาไปเก็บสะสมเป็นไขมัน มันก็เลยทำให้เรามีระดับไขมันที่สูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ระหว่างคนที่ลดน้ำหนักด้วยการกินข้าวขาว กับคนที่ลดน้ำหนักด้วยการกินข้าวกล้องนะคะ หรือว่าเป็นพวกขนมปังโฮลวีตก็ได้ที่มันไม่ขัดสีนะคะ พวกนี้ เราจะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้เร็วกว่าคนที่กินข้าวขาว นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของคาร์โบไฮเดรต ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวโปรตีนนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ โปรตีนเราสามารถเลือกกินได้เลยนะคะ โปรตีนก็จะมีทั้งเนื้อนมไข่ถั่ว อาจจะกินเป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ เนื้อวัวนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อไก่ ถ้าเป็นเนื้อนะคะ ให้เลือกประเภทที่มันติดมันน้อยที่สุด อย่างเช่นเป็นอกไก่ก็ได้ อกไก่เป็นเนื้อที่ มีปริมาณไขมันนะคะ น้อยที่สุดเนาะ แล้วช่วงนี้ก็คือหมูแพง <laughs> ก็กินเป็นไก่แทนละกันนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ตัวโปรตีนเนี่ย อย่างเช่นพวกเนื้อ พวกไข่เนี่ย ไข่ก็ได้นะคะ ไข่เนี่ยหนึ่งฟองจะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณหกกรัม ยกตัวอย่างถ้าเรากินไข่นะคะ หรือว่ากินอาหารที่มีปริมาณโปรตีนที่มันมีปริมาณสูงนะคะ มันจะทำให้เราสามารถอยู่ท้องได้นาน เพราะฉะนั้นการที่เรากินอาหารที่สามารถทำให้เราอยู่ท้องได้นานเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่ค่อยกินจุกจิกนะคะ พอเราไม่กินจุกจิกเราก็จะสามารถที่จะลดแคลอรี่ได้โดยอัตโนมัตินั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ลอง recheck ตัวเองนะว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรที่มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมาย ลองมา recheck ว่าหนึ่งนะคะ เรากินเราเลือกอาหารประเภทอาหารเป็นไหมนะคะ เรากินอาหารที่มีแคลอรี่สูงไหม แป้งเป็นแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะ โปรตีนจะต้องเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพด้วย โปรตีนที่มีไขมันติดมาน้อยที่สุดเราต้องกินโปรตีนให้ถึงเนาะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาลด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน